ก็ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้านี่ทำเครื่องรางของขลังหรือเข้าโลง สะเดาะเคราะห์ต่ออายุบูชาโชค และทำทุกวันนี้มาจากศาสนาไหนล่ะ ที่อยู่ในวัดวาอารามต่างๆและทำไมครูบาอาจารย์จึงไม่เข้าไป ตรวจสอบและหรือสิ่งที่ไร้ประโยชน์ไร้สาระนี้เนี่ย ทำไมกับว่าถูกสาธุการด้วยกัน แต่เมื่ออุบาสกเข้ามาสอนอรรถสอนธรรมเป็นผิดหมด สอนผิดพระไตรปิฎก บิดเบียนพระไตรปิฎกไอ้แล้วที่ว่าชักบังสกุลต่ออายุบูชาโชคนี่ล่ะ เพี้ยนไหมสอนเพี้ยนจากพระไตรปิฎกไหมสอนผิดจากพระไตรปิฎกไหมไอ้ที่ทำเครื่องรางของขลังขายรุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นเหนือกรรมนี่แหละ สอนผิดเพี้ยนจากพระไตรปิฎกไหมล่ะ นั่นทำไมจึงไม่เข้าไปว่ากัน นั่นน่ะไม่เข้าไปทำลายกัน ในเวลาอุบาสกเขาออกมานี่ มาทำให้คนมีสติกำลังปัญญาไม่ให้หลงในสิ่งนี้กลับว่าเขาผิดอีก ดูเอานะพวกเรานั่นชาวพุทธพิจารณาด้วยมีหูมีตาด้วยพวกเรานั่นน่ะ มันได้กินอะไรเงินปิดหูปิดตางั้นเหรอ เงินปิดหูปิดปากมันอย่างนั้นเหรอในพิจารณาดู เราไม่อยากเข้าไปยุ่งหรอกแต่เราเห็นว่ามันไม่ยุติธรรม ส่วนมากมันยุติเงิน ยุติในทิฏฐิมานะของพวกเธอทั้งหลาย ความยุติธรรมไม่มี อย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็สร้างไปแล้วสิหรือเครื่องรางของขลัง อย่างนั้นเวลาที่พระในสมัยพุทธกาลจะเป็นนั่นเป็นนี่ก็ต่ออายุบูชาโชคเลยสิ นั่นเวลาพุทธกาลนี่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต่ออายุบูชาโชคเลยสิ ท่านเพียงอนุญาตให้คณะสงฆ์ไปสวดเพื่อเป็นกำลังใจ มีสวดพระปริตร มีสวดมนต์สวดอะไรในบ้านเมื่ออุบาสกอุบาสิกาเจ็บไข้ได้ป่วย เพื่อจิตใจจะได้เบิกบานฟังอรรถฟังธรรม เอาธรรมโอสถรักษา ก็จะหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือ ตายในตอนนั้นก็จะยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเข้าสู่สุคติภูมิ เวลาพระเจ็บไข้ได้ป่วย ปั๊บหมู่คณะก็ไปสวดมนต์ ให้ฟังก็ฟัง ทำจิตภาวนาพิจารณาทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆธรรมโอสถรักษาหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่หายก็ตายตอนนั้นตายตอนนั้นก็เอานู่นจิตเข้าสู่ธรรมโดยล้วนๆมี ในหลักคำสอน เดี๋ยวนี้จึงไม่พากันทำละ เนี่ยจะบอกว่าตัวเองถูกตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐ ข้านี้ถูก ทั้งที่นี่คือการทำลายหลักคำสอนของพระเจ้า เวลาอุบาสกเขาออกมาเพื่อเอาความจริงออกแสดง ไม่ให้คนหลงงมงายกับสิ่งนี้กลับว่าเขาผิดหาเรื่องอีกแล้ว อุ้ยน่าเกลียดนะ เรื่องว่าที่ซัดกันนี่ที่ด่ากันนั่นนะ ก็บอกว่าสอนผิดเพี้ยนจากสอนจากพระไตรปิฎก ผิดเพี้ยนว่าพระไตรปิฎกไม่มีอย่างงี้ พระรูปนั้นสอนไอ้ หลีกลี้หรือว่าผิดเพี้ยนจากพระไตรปิฎก บาสกบาสิกานั้นสอนผิดเพี้ยนจากพระไตรปิฎก เนี่ยเห็นไหมเราว่ากันเพราะอะไรพระทิฏฐิมานะ เราก็เลยว่าเอ้าแล้วสอนบอกว่าสอนผิดเพี้ยนในพระไตรปิฎก ไอ้พวกที่ไอ้ผิดเพี้ยนจากพระไตรปิฎกแล้วจะว่าไง ผิดเพี้ยนไปไหนก็ผิดเพี้ยนที่สักลิงสักลายนั่นน่ะ ผิดเพี้ยนที่เดินลูกดูฤกษ์ดูยามน่ะ ผิดเพี้ยนที่บอกว่าทำเครื่องรางของขลังขายรุ่นเหนือกรรม นั่นน่ะรุ่นรวยไม่เลิก รุ่นปลดหนี้รุ่นอะไรอันนี้ไม่มีในพระไตรปิฎกทำไมจึงไม่ว่ากันหรือเงินปิดปากหรือไงเราเลยว่างี้ ดูเข้าใจไหม ไอ้ที่ผิด กับว่าถูกไอ้ที่ถูกกับว่าผิดเนี่ย นั่นแหละ เห็นเครื่องรางของขลังไปกราบไปไหว้กันดีนัก อันนั้นผิดเพี้ยนจากพระไตรปิฎกอยู่แล้วอ่ะ ไม่มีในพระไตรปิฎกอันนี้ก็สอนให้คน ไม่หลง งมงายกับสิ่งที่ไร้สาระ คือพวกเครื่องรางของขลัง นี่พวกพญาครุฑพญานาคทั้งหลาย นั่นน่ะพระพุทธเจ้าสอนให้เป็นคนรุ่นใหม่ ไม่ให้งมงายให้เชื่อด้วยเหตุและผลนะ ที่พระเจ้าสอนเนี่ยอย่างนั้นไอ้เครื่องรางของขลังรุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นเหนือกรรมเอาพระพุทธเจ้าบอกว่าใครมันเหนือกรรมได้ล่ะนอกจากจิตอรหันต์นั่นเหนือกรรม ร่างกายแตกสลายแล้วปั๊บนั่นแหละเหนือกรรมแล้วเมื่อถึงบั้นปลายสุดท้ายแห่งจิตอรหันต์ อันนั้นเหนือกรรมแน่นอนแล้ว แต่เมื่อขันธ์ยังอยู่เนี่ย กรรมก็ยังมีเป็นพระโมคคัลลางั้น เหมือนพระเจ้ากุบาลอย่างนี้ เหมือนพระนางบนบรรณาอย่างนี้ นั่น นี่คือวิบากกรรม เหมือนว่าบางรูปนี่ก็ไปอะไรล่ะ ไอ้ที่ทรงมรรคทรงผลเรียบร้อยแล้ว ก็ ชนิดที่บอกว่า วิบากกรรม เข้าจัดการก็เหมือนพระพาธิยะงั้นนะ ดูต้องเข้าใจด้วยนะ นั่นแต่ว่าจิตนั้นเหนือกรรมแล้วใช่เมื่อร่างกายแตกสลายแล้วเนี่ย อันนั้นเหนือกรรมแน่นอน เราต้องเข้าใจด้วย ไม่ใช่ว่า รุ่นนี้เหนือกรรม เครื่องรางของขลังนี้เหนือกรรม อันนี้สอนผิดเพี้ยนพระไตรปิฎกทำไมจึงไม่เข้าไปประกาศจับจ้วงกันและเอาความผิดกับคนกลุ่มนี้ กับพระกลุ่มนี้ นี่เรื่องของเรื่องมัน ไอ้พวกเราเนี่ยมันก็เลยทะเลาะกันอย่างเงี้ย เพราะอะไรพระทิฏฐิมานะมึงจะใหญ่กว่ากูไม่ได้มึง จะดังกว่ากูไม่ได้กูต้องดังกว่าใหญ่กว่ามึงน้องนั่นแหละ นี่คนเราเป็นอย่างนั้นอาตายตัวตนมันสูง ถ้าสอนออกจากความงมงายก็น่าจะถูกต้องแล้วทำนองนี้แต่นี้ไม่ถูกต้องนะ <laughs> ลองพิจารณาดูสิเราฟังเนี่ยโอ้ดูแล้วมันก็ยังไงนะมันทะเลาะกันทำไม ไม่มีความละอายบ้างเหรอเราว่า ในความเป็นจริงแล้วนี่เวลาจะพูดอะไรจะทำอะไรเนี่ย ถ้า มีสติหน่อยก็จะรู้ใจตัวเองปั๊บก็คือจบตรงนั้น ไม่ได้ท้าทายกันแบบนี้ ท้าทายก็คือท้าทายกิเลสเนี่ยนั่นไม่ได้ท้าทาย ไอ้ คนภายนอกไม่ได้ท้าทายทะเลาะเบาะแว้งกันใน บ้านเดียวกัน บ้านนี้ครอบครัวนี้ในครอบครัวเดียวกันนี้ก็คือครอบครัวของพระพุทธเจ้า แต่เราไม่ได้ไอ้บุญวากับเขาหรอกแต่พูดให้ฟัง เอาชาวพุทธเราที่เป็นชาวพุทธแท้นี่ จะหลงกลพวกเปรตพวกผีที่พวกยุแยงแต่แกงรั่วปลุกปั่นให้พวกชาวพุทธเราทะเลาะกันอย่างนี้เหรอ ทำไมจึงไม่รวมกันที่ธรรมที่เป็นไหน พระวินัยของพระคือความสามัคคีนะ นั่นหลักคำสอนคือการที่สอนแต่ละคนแต่ละคนนี่สอนเทวดาเป็นอย่างนี้สอนอุบาสกอุบาสิกาคนนี้เป็นอย่างนี้แยกแยกแยกกันไปอันนั้นเป็นส่วนของบุคคลแต่พระวินัย ของพระของอุบาสกอุบาสิกาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยความสามัคคี รวมกันได้ไหมล่ะ ความเห็นต่าง เรื่องของความเห็นต่างแต่เห็นตามความเป็นจริงก็คือหลักพระวินัย220ข้อก็221ข้อมันก็จบตรงนั้น ก็สงบสุข ภาวนาที่ หน้าที่เดียวก็คือหน้าที่ของการภาวนา พอที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลทางโลกได้ทางสังคมได้ก็ไปช่วยที่ เวลามีเงินมีทองมาเราก็รับตามพระวินัย นั่นพอมีนะทางด้านนั้นเขาเดือดร้อนไปที่ อย่าบอกว่านั่นพระพุทธเจ้าอ่ะ ไม่ได้ไปสร้างโรงพยาบาลหรอกอย่าบ้าเลยหลวงพ่อน้อยก็จะว่า แต่พระพุทธเจ้าช่วยคนเจ็บไข้ได้ป่วย ที่เมืองเวสาลีแห้งแล้งดูที่ เอามหาพุทธมนต์ รัตนสูตรในพระอานนท์เรียน ทำนามมหาพุทธมนต์เพื่อประพรมใน ไอ้เมืองนั้นรอบเป็นเพลงเลยในว่าพวก อมนุษย์ชนกำแพงทะลุทั้งสามจุดเลยไอ้ทั้งสามกำแพงเลยเห็นไหมล่ะกำแพงแรกก็ทะลุกำแพงสองก็ทะลุกำแพงสามก็ทะลุดูสิ พวกอมนุษย์ หนีก็เจอกระเจิงเพราะรัตนสูตรของพระพุทธเจ้าที่ประทานแก่พระอานนท์ เห็นไหมล่ะพระองค์ช่วยไหมล่ะ เพราะสมัยก่อนไม่มีโรงพยาบาลนี้ อาศัยนามมหาพุทธมนต์ พระองค์ก็ยังอนุญาตช่วย นี่คือการช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือประเทศนั้นประเทศนี้ ช่วยประเทศชาติบ้านเมืองเห็นไหมล่ะพระองค์ระดับไหนล่ะ เวลาที่อุบาสกอุบาสิกาเจ็บไข้ได้ป่วย พระองค์ก็อนุญาตให้พระไปสวด มนต์ในบ้านให้อุบาสกอุบาสิกากลุ่มนั้นมีพละกำลังใจเห็นไหมล่ะ พระเจ้านี่ช่วยเหลือสังคมขนาดไหนมีหูมีตาไหมล่ะเรียนกันทุกคนนี่ นี่จะว่าเราที่ประมาทจับจ้องมวยคุณจันอย่างนั้นอย่างนี้อีกนี่คือความเป็นจริง นี่ก็เอาเรานี่ ไประดับนั้นแล้วนี่เขาดึงพระองค์สังฆราชลงมาเลยเห็นไหมล่ะโอ้ไปดึงพระองค์ลงมาทำไม พระองค์อยู่เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจอมขวัญนั่น ดูพระองค์ที่ทรงธรรมทรงวินัยระดับไหนล่ะแก่ชราภาพแล้วพระองค์นั้น